สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยถ้าพูดถึงประเด็นร้อนในโลกของฟุตบอลนะครับผมก็คงจะเป็นเรื่องราวของปารีสกับมาดริดถูกไหมที่เรียกได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยศึกการแย่งตัวเอ็มบัปเป้กันเนี่ยก็ได้จบลงแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวของเอ็มบัปเป้ก็ตัดสินใจที่จะอยู่กับ เป แอส เช ต่อนะครับผมก็ทำให้แฟนๆมาดริดเนี่ยผิดหวังกันเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่าแฟนๆมาดริดเองอ่ะก็จะเคืองอยู่แล้วถูกไหมจากเหตุการณ์นี้โอ้โหอาจจะหงุดหงิดเลยบางคนเนี่ยโมโหเป็นอย่างมากเลยนะครับตัวผมเองก็หงุดหงิดแต่ไม่ได้ขนาดนั้น ก็เรียกได้ว่าเข้าใจได้นะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ต้องปล่อยให้นักเตะเป็นคนเลือกเองอะเนาะเขาจะเป็นยังไงเนี่ยมันก็ชีวิตของเขาอ่ะเราเองก็ได้แต่เชียร์ได้แต่ให้กำลังใจหรือว่าอาจจะแบบเฮ้ยคอมเมนต์มันหน่อยอะไรแบบนี้เนาะแต่ในแง่มุมของการทำช่องนี้นะครับผมผมเองเนี่ยก็เลยอยากจะมาพูดถึงอีกหนึ่งประเด็นที่กำลังผุดขึ้นมาเลยนะครับคือจบเรื่องของเอ็มบัปเป้ไปแล้วเนี่ยเฮ้ยมาดริดก็โอเคงั้นกูไม่เอาก็ได้กูไปหาคนอื่นก็ได้นะครับซึ่งมาดริดเองเนี่ยไปเล็งของใครนะครับผมไปเล็งของลีกฝรั่งเศสเหมือนกันนะครับนั่นก็คือตัวของโอเรริยองซูอามานีกองกลางตัวรับจากโมนาโกนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นกองกลางดาวรุ่งเลยถูกไหมซึ่งมาดริดเนี่ยก็เล็งเอาไว้แล้วอยากได้คนนี้เนี่ยเพื่อที่ว่าจะเอามาหมายมั่นปั้นหมายเลยเป็นตัวแทนของคาเซมิโร่โดยพอหลังจากจบเรื่องของเอ็มบัปเป้ก็ได้เริ่มคุยในทันทีนะครับซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยก็ได้รายงานมานะครับผมอย่างตัวของโรมาโน่เนี่ยก็ได้บอกว่าซูอามานี่แจ้งเพื่อนร่วมทีมแล้วนะครับผมว่าจะไปกับมาดริดเนี่ยนะครับผมโอสโมสรในฝันเลยซึ่งราคาเนี่ยนะครับผมตกลงอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านยูโรหลายๆฝั่งเองเนี่ยนะครับผมก็บอกว่าอาจจะสูงไปถึงแปดสิบล้านยูโรได้เลยแต่จากที่โรมาโน่บอกมาเนี่ยหลังจากเจรจาอะไรกันแล้วน่าจะอยู่ที่ช่วงห้าสิบล้านอะไรแบบนี้ก็เรียกได้ว่าทุกอย่างอ่ะดูจะราบรื่นไปหมดถูกไหมนะครับผมก็โอเคไม่ได้ตัวของเอ็มบัปเป้แล้วก็ช่างมันแล้วกันเอาคนใหม่ก็ได้นะครับผมก็มีตัวเลือกอีกอื่นๆนะซึ่งทีนี้เองอ่ะดูเหมือนว่าไม่จบนะครับปารีสเองเนี่ยที่ตอนนี้เองได้เอ็มบัปเป้เนี่ยนะครับผมไปอยู่ต่อรวมไปถึงให้อำนาจเขาในการเลือกนักเตะที่จะซื้อเข้ามาได้เนี่ยหรือว่าเลือกทุกอย่างได้เลยเนี่ยนะครับผมจู่ๆเนี่ยนะครับปารีสเองเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยกูก็อยากได้ซูอามานี่ด้วยเหมือนกันนะครับผมโดยพร้อมจะทุ่มเงินมากกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรเนี่ยนะครับพร้อมกับทุ่มค่าเหนื่อยให้สิบห้าล้านยูโรต่อปีให้กับตัวของซูอามานี่นั่นเองครับคือแบบว่าเอาเอาเอ็มบัปเป้ไปแล้วยังจะมาแย่งมาดริดต่ออีกหรอนะครับผมคือมาดริดอยากได้ใครเนี่ยเปแอสเชเข้ามาขวางทางกันหมดเลยหรือเปล่านะครับผมก็เรียกได้ว่าทำให้ดูเหมือนว่าในตอนนี้เองอ่ะก็จะมีการถกเถียงสงครามระหว่างเหล่าแฟนคลับกันนั่นเองซึ่งจริงก็สโมสรเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะโชว์ให้เห็นถึงความแบบไม่ถูกกันขึ้นมาแล้วเลยครับผมก็เรียกได้ว่าดูจะแบบเฮ้ยตัดหน้ากันแบบนี้หรือว่าแบบเฮ้ยกูอยากได้ใครมึงแย่งหมดเลยมันดูจะเริ่มกลายเป็นปัญหาที่บานปลายขึ้นมาแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าแฟนบอลตอนนี้ก็ซัดกันยับเลยนะครับผมแต่เรียกง่ายๆว่าถ้าเราจะดูกันว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยซูอามานี่นะครับผมจะไปไหนกันแน่คงต้องปล่อยให้ตัวนักเตะเลือกเองแหละว่าจะมามาดริดไหม ซึ่งเขาก็บอกเหมือนกันว่าเป็นสโมสรในฝันนะครับผมแต่อาจจะเปลี่ยนทางเฮ้ยไม่เอาแล้วไปเปเอสเชดีกว่าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่าดูจะเป็นสงครามเงียบนะครับระหว่างสองสโมสรนี้เลยนะครับผมหรือว่าเอ็มบัปเป้อาจจะอยู่เบื้องหลังดีลนี้หรือเปล่าเนี่ยอย่างนี้ก็มีคนเนี่ยพูดกันไปต่างๆนานามากมายนะครับผมแต่เอาเป็นว่านะครับในตอนนี้เองเนี่ยมาดริดกำลังเจออุปสรรคครั้งใหญ่แล้วนะครับนั่นก็คือปารีสเนี่ยเอาเงินมาถมเอาเงินมาถมเพื่อแย่งมาดริดหมดเลยนะครับผมแต่ทีนี้เองเนี่ยในโลกของฟุตบอลนะการที่มีเงินอย่างเดียวก็ไม่ใช่ว่าเราเนี่ยจะซื้อทุกความสำเร็จได้นะครับคือเราอาจจะปั้นทีมที่มียอดนักเตะขึ้นมาได้เนี่ยแต่ทีมที่สุดยอดจริงๆเนี่ยนะครับผมเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้นะครับก็มีตัวอย่างให้เห็นมากมายแล้วนะครับผมก็หวังว่านะครับปารีสเองเนี่ยถ้าใช้เงินไปเยอะขนาดนี้เนี่ยซื้อเอ็มบัปเป้ไปก็แพงถูกไหมเซ็นสัญญาใหม่เนี่ยโอ้เรียกว่าซื้อใหม่เลยก็ได้นะครับเพราะว่าค่าเซ็นสัญญาให้กับเอ็มบัปเป้โคตรแพงนะครับผมแพงโคตรๆรวมไปถึงค่าเหนื่อยอีกแล้วถ้าต้องมาทุ่มกับซูอามานี่อีกร้อยล้านเนี่ยก็หวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้ตามที่เขาต้องการนะครับเพราะมันแพงมากๆเลยจริงๆมันเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากๆคือถ้าไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยหรือคว้าแชมป์ลีกเอิงไม่ได้ด้วยซ้ำเนี่ยคงจะเป็นความล้มเหลวแบบมหันต์เลยนะก็หวังว่าเขาจะใช้เงินอย่างคุ้มค่าแล้วก็เรียกได้ว่าเอาเงินเนี่ยมาสร้างผลผลิตสร้างทุกอย่างให้มันคุ้มค่าจากที่เขาจะใช้ละกันนะครับผมผมเองเนี่ยก็จริงๆก็ไม่ได้เกลียดทีมไหนหรอกอาจจะหงุดหงิดบ้างบางทีแต่แบบว่าเราก็อยากจะเชียร์ให้ทุกทีมอ่ะมันก็ได้ดีตามที่พวกเขาหวังนั่นแหละทุกคนเองก็คงหวังอยากให้ตัวเองชนะหมดนะแต่จะชนะหรือไม่ชนะเนี่ยคงต้องมาว่ากันอีกทีนะครับผมในสนามเนาะว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นเช่นไรนะครับผมยังไงในวันนี้นะครับผมก็คงมารายงานเกี่ยวกับสงครามเงียบระหว่าง Real Madrid และปารีสที่กำลังดำเนินอยู่นะครับผมให้กับทุกคนได้ฟังกันซึ่งถามว่าผมอยู่ข้างไหนเนี่ยหรอ บอกไว้เลยว่ามาดริดอยู่แล้วนะครับเพราะผมเชียร์มาดริดนะครับผมแต่ก็เรียกได้ว่าอ่ะก็หวังให้ปารีสนะครับผมอย่าได้เลยดีกว่าเนาะได้เอ็มบัปเป้ไปก็ดีแล้วนะครับขอให้ได้แชมป์เยอะๆเลยแล้วกันนะจะได้เลิกยุ่งกับมาดริดสักทีนะครับผมเออก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับอันนี้ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกมากันได้เลยครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ